สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สวัสดีตอนเช้าพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้แม่นางตองอูก็ได้รับกล่อง กล่องเป็นกล่องน่าจะเป็นอันนี้นะ ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ไฟกล่องโซลาร์เซลล์จากพี่เด่นแสนบุตรนะคะ จากกรุงเทพนะคะ พี่เด่นเพิ่นถวายโซลาร์เซลล์สี่โต เอามาติดแล้วสองโต และอีกสองโตมื้อนี้เพิ่งได้รับของ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอขอบคุณพี่เด่นแสนบุตรนะคะ มื้อนี้เฮาก็จะไปเก็บรายละเอียดกันมื้อนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าพรรษา ก่อนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิเข้าวัดจำศีลเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งไฟพร้อม ความเพียบพร้อมของไฟ ความเพียบพร้อมของพัดลมว่าติดเสร็จเรียบร้อยไป คันบ่เรียบร้อยมื้อนี้เฮาก็สิเก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อย ให้มันเสร็จมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ก็ไฟมาแล้วสองตัว เฮาก็จะเอาไปถวายหลวงพ่อพระครู ให้คณะกรรมการเพิ่นได้ฮู้ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิให้ช่างเพิ่นติดมื้อนี้เลย พร้อมที่เฮาสิมอบถวายแก่เพิ่น เอายายป่ายจะมาแต่ไส หวัดดียายป่าย ยายป่ายกับหัวตะมาจากวัด
มาแต่วัด
อ๋อ ใส่เอี่ยมงามแท้
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณยายป่าย
สิไปปลูกดอกไม้
ไปปลูกดอกไม้ เอาดอกไม้ไปปลูกเนาะ
จ้ะ
อันปีนี้นั่น ถึงจะโควิด แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่นั่น บ้านเฮากะบ่โควิดนำเพิ่น แต่ว่าเฮากะเซฟตี้ในการบูรณะวัด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปลูกดอกไม้ อันนั้นอันนี้แน่
ขอดอกไม้เพิ่น
เพิ่นมาหาขอดอกไม้ไปปลูกเพื่อความเย็นสบายตา ร่มรื่น เบิ่งไปใส่มาใส่ทางวัดก็สิสวยงดงามเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่นางตองอูก็สิออกไปวัด ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกัน เฮาสิ <coughs> เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยของพี่เด่นที่เพิ่นส่งมานี่เอาไปถวายหลวงพ่อพระครูเพิ่น ให้เพิ่นได้ฮู้ว่า อันนี้เอามาแล้ว ติดให้มันเรียบร้อย พัดลมหรือว่าอีหยังพัดตรงใดตรงใด ไฟฟ้าตรงใดที่เพิ่นให้เฮ็ดมาล่ะ ที่ยังบ่ทันได้แล้ว มื้อนี้ก็สิบอกช่างให้เพิ่นเก็บรายละเอียดเบิดเลยค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นวันที่ 24
มื้ออื่นไปนอนวัด
จะเป็นวันพระ พระใหญ่พร้อมแม่นบ่ยาย
เป็นมื้อเข้าพรรษา
เป็นแม่น เป็นมื้อเข้าพรรษาพอดี แม่น เป็นมื้อเข้าพรรษาพอดี แล้วก็มื้ออื่นก็สิ แม่นางตองอูก็สิมอบ จะเป็นมื้อถวายเบิดสู่แนวนั่นล่ะ เบิดสู่อย่าง ก็สิให้
จ้า อาบน้ำฝนก็สิถวาย
จ้า พระอาบน้ำฝน ทอดเทียนบ่
เทียน เฮามีเทียน เฮาก็เอาไปถวายเทียน
อันนี้
ธูปเทียน
ทีมงาน FC แม่นางตองอูก็ถวายไฟ
เออ เป็น
ถวายไฟพี่น้อง
ไฟฟ้า
เออ เป็นถวายไฟฟ้า สิได้ฮุ่งเฮือง สิได้พ้อแสงสว่าง สำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็สิได้เห็นแล้ว อันนี้มอบถวายแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่นางตองอูเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบคุณแม่นางตองอูเสให้เพิ่นได้ว่าหั่นนะ เฮา
เพิ่นเว้า
เป็นแม่น เว้าไปแล้ว เฮ็ดมาแล้ว เออ แม่นางตองอูเพิ่นเฮ็ดเบิดซุอย่าง ไฟฟงไฟฟ้าก็ได้เบิดซุอย่าง พัดลมก็ได้เบิดซุอย่าง ได้ฮอดโซลาร์เซลล์มาเพิ่มเติมอีกพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยแม่นางตองอูก็สิออกไปวัดกับยายป่ายไปนั่น อันนี้ไปเตรียมสร้างเพิ่น หม่องใดที่มัน
เพิ่นมาบ่มื้อ
มา เมื่อวานนี่ อันนั้นช่างต้อมขี่รถมาหาอยู่ว่านั่น ผมสิไป อันนี้มื้อนี้ล่ะ ว่าซั่นว่า เออ ไปติดพัดลมติดหยังให้มันเรียบร้อย ให้มันเสร็จภายในมื้อนี้ มื้ออื่นเฮาก็สิได้มอบถวายกันเด้อ ช่างต้อมเด้อ เจ้าต้องฟ้าวๆ เออ มีหยังก็สิให้ค่าน้ำชากาแฟดอก เฮ็ดโลด หรือว่าจั่งซี้เนาะ เว้ากันกับเพิ่นมื้อวานนี้เนาะ อยากให้เสร็จเรียบร้อย เพราะว่ามื้ออื่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิเข้าวัดจำศีลแล้ว มื้ออื่นไปวัด มื้อนี้ก็เป็นมื้อห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม มื้ออื่นก็เป็นวันพระใหญ่
ก็สิถวายทุก
ถวายทุกอย่าง ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทงโรงทาน อยากเฮ็ดอีหยัง ถวายผู้เฒ่าผู้แก่ เฮ็ดโรงทงโรงทาน สิถวายพงถวายพระ ก็ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเด้อ อ่ะ เดี๋ยวแม่นางตองอูเก็บของ อันขึ้นรถก่อน เอาอันนี้ไปถวายเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาจะ มื้ออื่นเฮาสิมอบถวาย แล้วก็ให้ทางคณะกรรมการอ่านรายชื่อที่เพิ่นเฮ็ดบุญถวายหลอดไฟ ถวายพัดลมนำแม่นางตองอูค่ะ เดี๋ยวแม่นางตองอูเอาของขึ้นรถก่อนค่ะ นี่ครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์สองตัว แม่นางตองอูเซลขึ้นรถ <laughs> เอาไปถวายหลวงพ่อพระครูอยู่ที่วัดจ้า ป่ะพี่น้องออกไปวัดกันจ้า ไปกันเลยจ้าพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ออกไปวัดกันเลยจ้า ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮอดวัดฮอดวาแล้วครับพี่น้อง อยู่ที่วัดป่าบ้านนาดี ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ช่างต้อมก็ออกมาแล้ว เอาอันอิหยังก็เขาเอิ้นหยังก็นี่ ลังลาน <laughs> ลังลานหมอลำบ่ ลังลานก็ อ่ะ ไปเลยค่ะ ช่างต้อมออกมาแล้ว ไปกันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่นางตองอูเอาโซลาร์เซลล์อันลงออกจากรถก่อน อ่ะ ต้อมอันนั้นยกอันนี้
ตัวเก่าดิ
แม่น
จะอัน
สองคือเก่า ใส่กล่องไหนบ่มี
อันนี้มันมี
เพิ่นได้สวิตช์แบบใด
นี่เด้ ที่เปิดมัน อันนั้นบ่มี แปลกก็มี นี่จะมีอยู่ เปิดเมื่อวานนี่ว่ะ
บ่
แม่น เปิดมาไป มันมาไปนะ ว่าคุณ
เปิดแกะใหม่แม่นบ่
ว่าคุณแกะใหม่นะแม่น บ่มีมัน เอาเปิดเมื่อวานนี่ตาย
อันนี้หลอดไฟที่มันเหลือแต่เนี่ย
แม่น เราไปติด
สายไฟขดหนึ่งเพิ่นเอาไปติดละเต
ฮะ
สายไฟซื้อมา มีสายไฟขดหนึ่งแล้วก็สวิตช์ไฟ สายไฟก้อนหนึ่งผมได้ซื้อมา
ซื้อมาใหม่
แม่น
จากคุณบอกเราติดใส่
บ่ฮู้จัก เดี๋ยวต้องไปถามลาวเบิ่งว่าเพิ่นติดใส่ ติดอยู่ศาลาเมรุห้าโต เหลืออยู่นี่อีกสามโต เพิ่นติดไปพุ้นแล้วอีก ติดพุ้นแล้ว สงสัยสิเอาไปติดอยู่โรงน้ำชาอีกสองโต เป็น 10 โตพอดี อันนี้เพิ่นก็สิบ่เอาออกแล้ว เพราะว่ามันอันนี้อยู่ ตรงใดที่มันโตบ่หมุน เฮาก็ค่อยเอาออกเปิดเบิ่งเอา ย่างไปบางหันย่านหมา หมาเห่าโพด เออ เอามาเปลี่ยนแถบนี่ก็ได้ตัวกี่ดี นี่แถบนี่ แม่น มันค่อยสิได้อันใหม่คือกันหั้นนะ ใส่อันเป็นอันใหม่คือกัน ฮะ เออ เอาสวิตช์ตัวเก่าก็ได้ มันค่อยบ่ได้นั่น บ่ฮู้จัก ใส่ ต้องไปถามลาวเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นให้มาครบอยู่ ถามลาวเบิ่งว่านั่น เออ สิไปติดใส่หม่องใดก็ค่อยอันนี้กัน เดี๋ยวมื้อแลงแยกก็สิมอบเงินให้ มอบเงินที่เพิ่นให้มาให้ เฮ็ดเก็บรายละเอียดมันแล้ว เย้อยากได้อันนี้นะ สายไฟเข้าเมรุมานะ เวลาอัน
ต้องซื้อใหม่อะ สายในรถ
เอาซื้อมาแล้วเด้ ก้อหนึ่ง ก้อบักยาวเด้ ซ้ำเฮาซื้อมาพุ้นเด้
เพิ่นก็สิไปรื้ออีนั่นล่ะ รื้อทั้งเมรุ รื้อหม่องนั้น ว่ามันได้เศษเก่า เศษเก่ามันยังมาทุบ
แต่ว่ามันอันไปเหลียวเบิ่งคือบ่แม่นสายไฟใหม่ซะเด้ มื้ออื่นเพิ่นก็สิได้อันนี้แล้วนี่ อีกอันหนึ่งก็ใส่สวิตช์เก่ามันก็ได้ดอกหว่า ใส่สวิตช์เก่ามัน คันมันบ่มีก็สิบ่ได้ยาก
เออ ดอกก็บ่เห็นอีหลีเนาะ
มื้ออื่นเฮาก็สิมอบถวายเพิ่น แล้วก็สิให้เพิ่นได้อันนี้ตั๊ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวย่างไปเบิ่งไฟอยู่เมรุก่อนเด้อต้อม เบิ่งอันเพิ่นติดแบบใดก่อน น่าจะแม่น ฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเมรุก่อนเด้อครับพี่น้อง ศาลาเมรุ ติดพัดลม ติดฟงติดไฟเรียบร้อยแล้วว่าซั่นว่า เดี๋ยวแม่นางตองอูพาย่างไปเบิ่ง เอา ลืมปิดพัดลมไว้พี่น้อง แม่นางตองอูเปิดไว้เมื่อกี้นี่ เปิดไว้ลืมปิดให้หลวงพ่อ โอ้ แปลว่าต่อไปแล้ว ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับพี่น้อง ต่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ครับพี่น้อง ไฟเข้าเมรุ ไฟเข้าเมรุเพิ่นติดแล้วตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พัดลม พัดลมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ย หมุนแวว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  เลิศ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  พี่น้อง ไฟก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟเสร็จเรียบร้อย พัดลมเสร็จเรียบร้อยจ้า มื้ออื่นเฮาก็สิมอบถวายให้หลวงพ่อพระครู ให้กับทางคณะกรรมการทางวัดป่าบ้านนาดี ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พัดลมหมุนวิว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  พอนั่นนั่น เย็นสบาย เวลาเพิ่นมานั่นทำพิธีสวดอันนั้น ทางอันนี้ทางศาสนา ทางอันนั้นนี่ พวกมีงานนั่นศพมื้อใดเผาจังซี้นะ ก็สิได้มี เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟก็มีเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระบอกไฟบุบบับบุบบับ โอเคพุ้นนะ ฮุ่งอึงตึงแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พัดลมก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวปิดไว้ให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ปิดไว้ก่อนจ้า โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ปิดไว้แล้วจ้า ไฟห้องน้ำตรงนี้แต่กี้แต่ก่อนตั้งแต่แม่นางตองอูมาถ่ายใหม่ๆ ตรงนี้บ่มี ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่สุผู้สุคนเด้อ ที่ซอยอนุโมทนาสาธุบุญ เฮ็ดบุญซอยกัน ทำบุญถวายหลอดไฟ ถวายพัดลม พี่น้องหลายๆ ผู้หลายๆ คนที่มาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างค่ะพี่น้อง อันนี้ก็น้องต้อมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟ เวลามืดๆ ถ้าเฮาอันนั้น มานี่ ถ้ามาเข้าห้องน้ำก็สิเห็นฮุ่งเห็นแฮงเนาะ เปิดฟงเปิดไฟเนาะ ห้องน้ำก็เริ่มเห็นฮุ่งแล้วก็สะอาดสะอ้านขึ้นแหน่จักหน่อย ไปค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ช่างก็สิเก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ก็สิถวายสักทีบัดนี้หลายมื้อแล้ว <laughs> หลายมื้อแล้ว ก็สิได้มอบให้ทางวัดเพิ่น มอบให้คณะกรรมการเพิ่น มื้อนี้ก็สิบอกช่างต้อมติดอันนั้น โซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อย แล้วก็เสร็จบัดนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ป้องปายสุหม่องสุบ่อน สุผู้สุคน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญกับแม่นางตองอู ถวายหลอดไฟ ถวายพัดลม ให้กับวัดป่าบ้านนาดี อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้า เป็นอันเสร็จสิ้น มื้ออื่นเฮาก็มามอบถวายกันเด้อ มื้ออื่นเพิ่นก็สิอ่านรายชื่อผู้นั้นผู้นี้แหน่ที่เพิ่นออกมาเด้อจ้ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โอ้ เมื่อยย่างพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งหมากกระโลงให้แม่นางตองอูนำเด้อค่ะเด้อ ตองอูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่จ้ะ บ๊ายบายจ้า